จากความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราต้องจมอยู่ตรงเนี้ย เราต้องเป็นทุกข์อยู่ตรงเนี้ย เราก็จะเป็นแบบนั้น และคิดว่าเราต้องอยู่ตรงนี้ไปตลอด มันมีสองทางเลือก สู้หรือยืนกรานในจุดเราที่เราสบายใจที่สุด เท่าข้อจำกัดที่มี อยู่อย่างให้สุขสงบที่สุด หรือเจ็บน้อยที่สุด ถ้าเราเลือกแล้ว สอง อยู่จุดอื่น คนที่รักตัวเองจริง ต้องปกป้องตนเองถูกไหม แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับบริบทที่เราอยู่ จุดที่เราอยู่ แต่มันไม่ได้หมายความว่า เราจำเป็นจะต้องอยู่ ไปตลอด จริงๆแล้วคนทุกคนมีทางเลือกของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่เราหลงอ่ะ หลงแล้วก็ไปยึดไปใส่ความเชื่อให้กับตนเองว่าฉันไปไหนไม่ได้หรอก ฉันต้องอยู่ตรงนี้ แล้วรู้ไหมคนที่เขาผลิตอะไรเป็นนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกผลิตเครื่องบิน หรือผลิตหลอดไฟ เขามีความเชื่อมาก่อน เนาะ เออ อย่างนักผลิตหลอดไฟชื่ออะไรแล้วนะโค้ชจำไม่ได้ละ ตอนนั้นถูกไล่ออกจากโรงเรียน นะ ด้วยจดหมายที่คุณครูให้คุณแม่ประมาณว่าลูกของคุณน่ะคือเหมือนแบบ ด้อยเกินกว่าที่โรงเรียนจะสอนได้ แต่คุณแม่เป็นคนที่มีความเชื่อเริ่มต้นจากคุณแม่ก่อน ก็เลยบอกโกหกลูกชายว่า เนี่ยเขาบอกว่าลูกอัจฉริยะเกินไป ที่โรงเรียนไม่ครูไม่มีครูที่ดีพอ ที่จะสอนลูกได้ แม่จะสอนลูกเอง แม่มีความเชื่อก่อน ว่าลูกไม่ได้เป็นแบบที่ครูบอก นะคะ แล้วก็สอนด้วยความรักสอนไปสอนมาจนแม่เสีย พอแม่เสียปุ๊บ เขาผลิตหลอดไฟผิดผลิตได้ อ่าดีไม่ดีจนแบบสำเร็จเนาะ ระดับโลกมีชื่อเสียงโด่งดังเลย เสร็จแล้วเขาไปเจอจดหมายเนี่ย ในห้องเก็บของ เขาน้ำตาไหลเลย ผู้ที่เป็นนางฟ้าของเขาคือใคร คือคุณแม่ คุณแม่ไม่ย่อท้อในความเชื่อของตนเองว่าลูกฉันเป็นอัจฉริยะได้ อย่างน้อยๆคุณแม่ให้ว่าลูกมีความสุขอยู่กับการใช้ชีวิตเนาะ จนเขาประสบความสำเร็จ และตัวเขาคนนั้นเองก็มีความเชื่อว่าตัวเองจะผลิตหลอดไฟที่ดีที่สุดในโลกได้ แล้วผลิตออกมาได้ จนเราแบบประยุกต์จนใช้จนถึงทุกวันเนี่ยเห็นไหม มันเริ่มต้นจากความเชื่อ ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราทำไม่ได้ เราต้องจมอยู่ตรงเนี้ย เราต้องเป็นทุกข์อยู่ตรงเนี้ย เราก็จะเป็นแบบนั้น เหมือนเชื่อว่าเราจะไม่ได้ดี ไม่ได้รับสิ่งดีๆ มันเป็นแบบเดียวกัน